เดี๋ยวผมแซงจ้ามกนักตีรอบนี้ขึ้นก้วนเหรอเนาะ แซงแบบกลางก้วนเลยพี่น้อง แซงจ้ามกเลยนี่ เอาตรงที่แซงจ้ามกตี แซงกลางก้วนเลย รถรถปีบ๊มรถปีบ๊ม ปีไอ้เรียอะไรนี่ <laughs> แดงปีไอ้รักนี่ <laughs> ก้องเกยเราดักก็วบหนดเรา <laughs> แข่งกลางวันเลย อือหือ ไม่ตายจะโรบิน สวัสดีครับอยู่ผมกุ้งดั้มซิ่งครับ หลังจากหยุดไปสองวันครับ สวัสดีวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีวันหวยออก ขอให้โชคดีกันทุกท่านนะครับ เมื่อวานก็ ให้หวยไปแล้วนะครับให้หวยไป รถสิบล้อคันนี้นะครับเพราะว่า มีงูขึ้นมาอยู่บนรถ มีกระป๋อมขึ้นมาอยู่บนรถ ก็ไปสองห้าหนึ่งหนึ่งแปดนะครับ แต่ถ้าไม่ถูกอย่ามาอย่ามาโทษกันนะพี่น้องนะ ถ้าไม่ถูกก็อย่ามาโทษกัน เพราะเราก็ซื้อเหมือนกันนะ อืม เผื่อรุกเผื่อรุก ว่าจะทำคลิปไอเรื่องน้ำมันหลายวันแล้วพี่น้องแต่ไม่ได้ทำอยู่ เนื่องจากลืม เนื่องจากลืม ระยะทางก็ประมาณสิบเอ็ดกิโลครับ ขาหนึ่งก็ประมาณสิบเอ็ดกิโลไปกลับก็ประมาณยี่สิบสองกิโล น้ำมันก็ให้เติมวันละ สามพัน ครับ สามพัน นี่หมายความว่ารถทุกคันจะกินน้ำมันไม่เท่ากันนะครับ บางคนบางคันก็ได้แปดเที่ยวบางคันก็ได้เก้าเที่ยว บางคันก็ได้สิบ ไม่เท่ากันนะครับไม่เท่ากัน เหมือนของผมนี่ ได้แปดเที่ยวบ้างเก้าเที่ยวบ้างครับ แล้วแต่แล้วแต่ตีนครับ ถ้าตีนหนักหน่อยก็ได้ไม่กี่เที่ยว <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้ตายแต่โรบินโอ้ย น้ำมันจะกินไม่กินก็มันอยู่ที่ตีนครับอยู่ที่ตีน มันไม่ได้อยู่ที่รถ เรากล่าวข่าวว่าเขาจะเอาไอ้ หัวลิปเปอร์มาครับ มาเจาะไอ้ที่เอาไม่ออก ของชอบอาจารย์ครับของชอบอาจารย์ อือหือ อาจารย์นี่ถ้าวันไหนไม่โหดแกกลับไปนอนไม่หลับนะพี่น้องนะ <laughs> แกต้องโหดนิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวแกกลับไปนอนไม่หลับอ่ะ หยุดไปสองวัน วันนี้ก็มาวิ่งเป็นวันแรกวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์ครับ ก็เพิ่งจะได้สี่เที่ยวครับพี่น้องเพราะว่า ติดภารกิจอยู่ตอนเช้าเพิ่งได้มา วันนี้ก็ขอให้โชคดีถูกหวยทุกท่านนะครับพี่น้องนะ <coughs> ของผมเติมอยู่ครั้งละหกพันนะครับน้ำมัน ได้ร้อยกว่าลิตร หกพัน ได้ประมาณสิบสิบเจ็ดเที่ยวไม่เกิน หกพันสิบเจ็ดเที่ยวไม่เกิน เที่ยวละเจ็ดร้อย อ่าเที่ยวละเจ็ดร้อยนะครับรถสี่ล้อ อือหือ วันไหนไม่อดกลับไปนอนไม่หลับกันวะ อือหือ ไม่โอดเอาไม่ออกครับ <laughs> คนละสไตล์ครับอาจารย์นาย โอ้ควัน ยังมีเม็ดเลยแล้วควัน อือหือ
นี่อะไรแบบนี้
อืม
นี่อะไรแบบนี้ ตับควายไม่ใช่นะ
อืม
ตับควายเออ
กับควาย
เดี๋ยวตับงัวนะ
แต่ตับมาปานว่านะ
โอ้เดี๋ยว
ไอ้ยา
เอ้ย
อืม
เอาเป็นเว้นเว้นเลยวะ
อืม อู้อู้อือเลย อู้อือเลยอ่ะ
เลือดของหมอฮะ
อืม อือหือ
เจอเลย
ตาเราไม่มีออก
ฮะ
ตัวตาเราไม่มีออก
นั่นเลย เขาเล่น รู้เลย
มัน
แม่งเหรอนี่ไง
ใจนี่ อาจารย์ก็โกโกปรับไม่มาได้แล้วตรงอันนึง โกปรับไม่มาได้แล้วไม่ได้ยิกกับใกล้เลยอาจารย์ แต่ตรงอันนึงมาพอได้ยิกกันแล้วแล้วก็ ไปรุนจะไม่จมต้องเนาะ มีรถอาจารย์ ตะก้นตอกเราไม่ต้องกลัวกับเราลบกันนี้ <laughs> สองร้อยหกสองร้อยหก เหยียดไปช่องวันครับจะให้ไปรับปามครับ อ่า ไปรับปาม ซึ่งตอนนี้ไปโก้ก็มาอยู่ที่โบร่ามตัวครับตอนนี้ อ่าเอ็กครีมจีก็ มาอยู่นี้ครับ กันรอยดามา ซึ่งก็มักไฟก็มาแล้วลบมาแล้วมักไฟอยู่แต่ข้างหลังครับ ตักร่องร่องตีครับตักข้างหลังอะไรก็ตักข้างบน ข้างหลังนู้นก็ตักเป็นเป็นดินกับเป็นดิน ไม่ร้อยตักดิน เราจบ อยู่ในกันอุรุต ดินมันไม่มีไม่ไม่ร้อยตักดิน ไม่เราใจ <laughs> ลงเกียร์ราบเลย อินมันเบาเบาว่าดินเลยพี่น้องเอ้ยไอ้เนียน มันไปแบบรวมๆนี่ มันเบา แต่ดินดินถ้าเราได้ดำนี่คือมันจะแน่น มันจะหนักกว่าดินนั้น ผมเหล็กมาเหล็กเหล็กวันนี้ผมลงบีเทสนั่นพี่น้องลงบีเทสไล่เดียวนู่นเต็ดเบก หัวอยู่ไม่อยู่ แต่ก็ลงเกียร์หนึ่ง แต่ก็ลงเกียร์ร่อง จับจังว่าได้ นี่บางทีลงเกียร์ร่ามกันเกียร์ร่องกันไม่แน่นอนครับบางทีก็ ลงเกียร์ร่ามมั่งเกียร์ร่องมั่งรถมันไม่อื้อแรง ถ้าเราลงเกียร์หนึ่งกับบีเทสมันมันยับอื้อแล้วคิด แต่ว่าแต่ว่าความปลอดภัยมันมันมากว่าเกียร์หนึ่งกับเกียร์บีเทสนั้นความปลอดภัยมากกว่า น้ำมันร่ำปันน้ำมันร่ำปันได้ ประมาณ เก้าเตียวครับเก้าเตียว ดีว่าเก้าเตียวครับ เที่ยวละเจ็ดร้อย เที่ยวละเจ็ดร้อยนะพี่น้องนะ วันหนึ่งประมาณรักนะเต็มเตะครับแปดเตียวมั่งเก้าเตียวมั่งครับ แต่ละวันแปดเตียวเก้าเตียวอยู่ประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับ แต่วันนี้มาเตียงกันทางเพ่ครับมาเตียงทางเพ่ได้ ตามที่เตียวเลยครับวันนี้ วันนี้มา ไม่ได้มาหัวเจ้าครับวันนี้ มาถึงโบก็ วันนี้มาถึงโบก็ประมาณที่เก้าเลือเลยครับที่เก้าเลือกับที่ทิพย์เลย เตียวหนึ่งประมาณกี่ชั่วโมงเตียวหนึ่งประมาณชั่วโมงนิดๆครับชั่วโมงนิดๆเตียวหนึ่ง ไปกลับมันชั่วโมงนิดๆครับ ระยะทางสิบเอ็ดสิบเอ็ดลูสิบเอ็ด สิบเอ็ดเกือบเกือบสิบร่องพี่น้อง ก็ตีว่าไปกลับประมาณยี่สิบร่องลู มันมามันมาเด็ดล่าครับเตโบนี่ครับเตโบนี่คือว่า เก้าออกนี่ประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้ครับเก้าออกครึ่งชั่วโมงได้ แล้วก็ไปย่องในหมู่บ้านเรา ในหมู่บ้านก็ ประมาณยี่สิบนาทีได้พี่น้องเก้าออกเดือน รอกี่เดียวไม่ได้ กี่เดียวไม่ได้ เดี๋ยวเกิดอาตัวไอ้แล้วตอนเดียวปะนะ จะบ้านก็ ตุ้นตุ้นคุณน่ะ โจนี่เกตุ้น เกจบอยู่แต่เด็ดแต่เป็นตุ้นได้ปะนะในกล้องเก แต่รมจะเกอยู่เป็นแต่ไม่ตุ้นก็เกอยู่ไม่ได้อาจจะไม่ออก แกจบอยู่แต่เป็นตุ้นได้ปะนะรอแกอาจจะกลง ซึ่งก็ แต่ว่าที่รมรมแกอยู่ไม่ได้แล้ว แกจบอยู่แต่ร้อนได้ปะนะนี่ โอเคครับคลิปนี้บายบายครับผมสวัสดีครับ